นี่ทุกคนครับวันนี้กี้ได้นี่เลยครับพ่อเจ้าประคุณนะครับเป็นแหนมใบกัญชาเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า จะอร่อยหรือว่าเมามันขนาดไหนนะจ๊ะ
สวัสดีครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินครับทุกคนครับวันนี้เราได้เมนูพิเศษมาครับเป็นแหนมกระดูกหมูอ่อนใบกัญชานะครับต้องบอกว่า ไอตัวเนี้ยครับที่กี้ได้มาครับเป็นของเพื่อนกี้เองนะครับเขาทำนะครับแล้วก็ใบกัญชาเนี่ยเขาได้รับการเป็นแบบถูกต้องตามกฎหมายอะนะครับซึ่งพวกนี้มันต้องมีการการันตีอะไรต่างๆเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็ตอนนี้ใบกัญชาเนาะอันนี้เป็นใบกัญชาเลยนะไม่ได้เป็นแบบสารสกัดอะไรอย่างเงี้ยครับคือเอามาคลุกแล้วก็เอามาทำเป็นแหนมหมูคือมันแบบว่าน่ากินมากแล้วตอนนี้เขาก็ขายดิบขายดีนะเขาส่งมาให้กี้ลองกินนะครับเดี๋ยวเราจะลองกินกันดูว่ามันจะเป็นยังไงมันจะแตกต่างจากแหนมกระดูกหมูซี่โครงหมูอ่อนทั่วไปยังไงบ้างนะครับไปเดี๋ยวเรากินกันเลยวันนี้กินกับผักต่างๆแล้วก็มีแจ่วบองมากินด้วยนะครับแจ่วบองร้านที่เราเคยกินนะครับร้านเจ๊หนุ่ยนะครับอืมไปกินกันเลยครับ นี่ทุกคนมันจะเป็นแบบว่ามีติดมุงติดมันอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะครับ อืม อืม ทุกคนครับ กินพวกกระเทียมเข้าไปด้วย <laughs> เอาจริงรสชาติเขาก็คือ แหนมหมู <laughs> มันก็คือแหนมหมูเนาะ แต่ว่า มันอร่อยอ่ะ มันอร่อยด้วยความที่เขาปรุงหรือว่า อืม อืมแล้วกัดลูกด่งลูกโดดเข้าไปด้วยนี่นะ เนี่ยครับเนี่ยทุกคนมันจะมีใบกัญชาเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับอืมกับข้าวเหนียวเป็นแบบซูชิข้าวเหนียว ลูกโดด กลมกล่อมมาก อร่อยอ่ะ อืมเนี่ยวิธีการวิธีการปั้นข้าวเหนียวของคนอีสานต้องแบบว่าปั้นแน่นๆแบบเนี้ยนะครับทุกคน อร่อยอ่ะ มามาทุกคน เอาข้าวมาตั้งกินไปพร้อมๆกับกี้กินแซ่บๆไปด้วยกัน อืม อ้ำป้อนครับทุกคน อืม กินกับพวกผักต่างๆนี่คือ อร่อยมาก อืมอ้ำ เอาจริงเพิ่งเคยกินใบกัญชานะครับเนี่ย ปกติมีแต่แบบสารสกัด บ้าว่าไป ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้า จริงๆเราจะเคยได้ยินเนาะทุกคนว่าสมัยก่อนอ่ะที่แบบเหมือนพ่อค้าร้านก๋วยเตี๋ยวที่แบบว่าก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยอ่ะเขาก็จะชอบโดนแบบโดนแซวว่าแบบอุ้ยใส่ใบกัญชาไว้ในน้ำซุปแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย คือเราก็ไม่รู้หรอกว่าใส่เข้าไปแล้วบอกว่ามันจะทำให้อร่อยได้ขนาดไหนแต่ว่ารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าร้านไหนที่ได้รับการการันตีว่าใส่ใบกัญชานี่มันจะมีความแบบว่ากลมกล่อมอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มมากขึ้นเนาะพวกน้ำทรงน้ำซุปมันจะหวาน อืม อืม อร่อยอ่ะ แล้วหมูเขาอะครับคือถ้าเกิดตัดพวกเรื่องใบกัญชาอะไรเงี้ยออกคือหมูอร่อยมาก หมูนุ่มนิ่ม กระดูกหมูนี่คือเคี้ยวได้ อ่อนกำลังดี แบบสู้ฟันอะ กินคู่กับต้นหอมนะ ต้นหอมหวานมาก วันนี้ใส่เสื้อสีแตกต่างจากทุกครั้งนะ <laughs> เปลี่ยนใหม่บ้าง เดี๋ยวจะมีคนทักว่า พี่กี้ใส่เสื้อตัวเดิมอีกแล้ว ในตู้มีเสื้อผ้าตัวเดียวเหรอ <laughs> จริงๆมีหลายแบบครับ อืม แต่ว่าชอบใส่เสื้อยืด แล้วเสื้อยืดแบบเดียวก็มีหลายสี คำว่าหลายสีก็คือ อืม สีใกล้เคียงกันหมดเลย <laughs> สีเทา สีดำ สีน้ำเงิน อะไรอย่างเงี้ยครับ อืม อร่อยอ่ะ อืม ข้าวเหนียวเยอะๆเนี่ยจะหมดละ หากระติบไม่เจอทุกคน ก็เลยเอาแบบว่า เอาชั้นๆเนี่ยมาวางใส่ อืม อืมอิ่มแล้วทุกคน อืมแหนมกระดูกหมูอ่อนใบกัญชานะครับถามว่าความรู้สึกหลังจากที่กินจบไปแล้วรู้สึกว่ามันแตกต่างจากแหนมปกติหรือเปล่าคือตัวหมูของเขาเองอะครับกี้รู้สึกว่า อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าแตกต่างแบบโอ้โหแบบเห็นได้ชัดนะครับ อืม แต่สิ่งหนึ่งเลยที่เรารู้สึกว่ามันแตกต่างเวลาที่เรากินผักอะครับคือ อย่างหอมอะปกติต้นหอมอะครับเขาจะมีความแบบเป็นกลิ่นฉุนใช่ไหมครับแต่คือวันนี้คือหอมหวานมาก <laughs> หวานจริงๆนะครับรวมถึงพวกผักต่างๆเหล่านี้หรือว่าพอเอาข้าวเหนียวอะครับคือกินหมูอยู่ในป่าแล้วก็จิ้มแจ่วบองเข้าไปอะคือแจ่วบองมีความแบบเหมือนความหวานฉ่ำขึ้นมากขึ้นนะครับอันนี้คือความรู้สึกที่เราสัมผัสได้เนาะแล้วก็เวลากินน้ำอะครับมันน้ำมันหวานขึ้นนิดนึงนะครับเหมือนมันชูรสอาหารให้อื่นๆที่กินด้วยอะทำให้มันอร่อยนะครับเออคือเขาอะเจ้าของอะครับเขาเป็นเพื่อนกับกี้เขาลองส่งมาให้กินดูนะครับเราก็ลองกินแล้วก็อธิบายตามความรู้สึกของเรานี่แหละนะครับไม่ได้ hard sell ไม่ได้อะไรเลยก็ถ้าเคยอยากลองก็ลองไปสั่งกินกันได้นะครับไม่แพงด้วยนะรู้สึกว่าสามร้อยกรัมหนึ่งร้อยยี่สิบบาทอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ส่งทั่วประเทศเลยแต่ถ้าเกิดว่าต้องดูวันส่งสักนิดนึงเพราะว่ามันเป็นแหนมมันเนาะเออด้วยความที่ถ้าเกิดว่ามันส่งหลายวันอะความเปรี้ยวของมันก็อาจจะเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับก็ต้องแบบอาจจะต้องทำใจหรือเช็ควันกันดีๆสักนิดหนึ่งนะครับทุกคนอ่ะลองไปหากินกันได้ครับกับเมนูที่แบบว่ามันอาจจะแปลกใหม่ในชีวิตเรานะครับกี้ชอบนะได้ลองกินอะไรหลายๆอย่างนะครับแล้วก็ของเพื่อนกี้เนี่ยเขาอยู่ที่โคราชนะเออคือคือแหล่งผลิตแหล่งปลูกของเขาจะอยู่ที่โคราชแล้วก็เขาก็ส่งออกทั่วประเทศนะครับยังไงก็ไปลองหามากินกันได้นะครับสำหรับวันนี้ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กี้ด้วยหรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากให้กี้กินอะไรก็บอกมาได้เลยนะครับเป็นกำลังใจให้กันต่อไปเรื่อยๆนะทุกคนกี้ยังต้องการกำลังใจอยู่นะครับช่วยกดแชร์ไปให้เพื่อนๆเห็นเยอะๆดูเยอะๆนะครับอ่ะลาเพียงเท่านี้ครับกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน